สวัสดีครับผม ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
เปิดดูได้ดิ
ดูแล้วเดี๋ยวเปิด สวัสดีครับทุกคน ตามคำเรียกร้องนะเมื่อวานนัดเห็นมีคนมาคอมเมนต์ในในในไหนนะน่าจะไม่ได้แล้วมีคนบอกว่า เนี่ย มาเที่ยวแบบนี้อย่าลืมไลฟ์นะ อ่าใช่ อย่าลืมไลฟ์นี่ไงเราก็กลับมาไลฟ์แล้วนะครับผมเพราะมาเที่ยวทั้งทีเนาะก็ต้องมาไลฟ์สดให้กับทุกๆคนได้มาดูกันเนาะว่าเราเนี่ยอยู่ยังไงอะไรยังไงเนาะ สวัสดีทั้ง สามร้อย คนครับผม Hi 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 สวัสดีครับ คือมันคอมเมนต์อ่ามันขึ้นปุ๊บจนอ่านไม่ทันเลย <laughs> ใครคอมเมนต์นะครับก็ใจเย็นนะ เดี๋ยวจะทยอยตอบนะครับผม Hello ฝรั่งคืออะไรอ่ะ อ่า Hi อ่า Hello Hermosus อ่ะ อ่ะ โอ้ สวัสดีครับทั้ง หนึ่งพัน คนเข้ามาไวมากเลยขอบคุณมากเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันที่ศรีพันวาครับอ่า I'm from Nepal Hi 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 ทุกคน Hello Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม ก็ตอนนี้อยู่ศรีพันวาครับ เป็นโรงแรมที่ไฮโซหรูหรามาก แล้วทุกคนเห็นไหม มีคนอยู่ข้างหลังเนี่ย ฮะ ทำอะไร ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไรอยู่
จมน้ำแล้ว
<laughs> ไม่ช่วยนะ บอกก่อน
เห็นด้วยเหรอ
ฮะ
เห็นด้วยเหรอ
เห็นด้วย ทำไมเขาดูใน YouTube ไม่เห็นขึ้นเลย
เข้าไปในช่องดิ
เข้าไปในช่องเหรอ
ไม่น่าขึ้นมั้ง
อ๋อ นี่ไง นี่ทุกคน
ไม่น่าปกตลกจัง
ไหนอะ
เมื่อกี้
เฮ้ยเขาเขาแก้
อะไรนะ
<laughs> เขาแก้แล้วไม่ใช่อันนี้
เอาเหรอ
เออเขาแก้แล้วงงมากเลย ฮัลโหล Hi ทุกคน สวัสดีครับผม
แล้วเปิดด้วยดิ ปิดเสียงปิดเสียงด้วย
นี่ แล้วดูตัวเองในกระในทีวีด้วย อ่า เป็นไงทุกคนเวอร์ไหม เวอร์อ่ะ นี่เป็นไง
แล้วดูตัวเองในกันในทีวีด้วย
เอ้ยเวอร์เวอร์มากอ่ะ
ทุกคนเวอร์ไหม
โอ้ย มันจะอะไรขนาดนั้น I'm love from India Hi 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 everyone
ปิดเสียงด้วยทีวีสะท้อน
ปิดแล้วปิดแล้ว อ่า พี่บอส ใช่ พี่บอสอาบน้ำอยู่นะคะ แต่เป็นแบบว่าลงอ่างเนาะ เพราะว่าพี่บอสเนี่ยติดอ่างมากทุกคน <laughs> ไม่ใช่ติดอ่างแบบอะอะอะอย่างนี้นะ <laughs> ติดอ่างแบบ
ก็ใจไม่ได้ไปเที่ยวอ่างก็ต้องมาลงอ่างนี้แทน
หรอ นี่ แล้วดูด้วยว่าชุดนงชุดนอนเขาอะยังไง <laughs> เมื่อไหร่จะขึ้นเนี่ย อุตส่าห์ใส่ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเรามา หาพี่บอสดีกว่าว่าพี่บอสเนี่ยเขา ติดอ่างอะไรขนาดนั้นเนี่ยแล้วว่าอ่าตามชื่อคลิปเลยทุกคนในอ่างมีงูจริงหรือเปล่ามาดูกันอ่า เพราะว่าหลายคนน่ะชอบมาบอกว่าโอ๊ยช่องนี้ทำอะไรก็ไม่รู้แบบว่าอ่างมีงูอ่างมีงูอยากจะรู้เหลือเกินมันมีงูแบบไหนมันเป็นงูจริงหรือเปล่า
ไม่มี
นะครับอ่า
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
อ่างมีงูเนี่ย เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันเป็นงูเล็กหรืองูใหญ่
อย่าเตะเลย
<laughs> หรือว่างูอนาคอนด้าอ่ามาดูกันดีกว่า
เอาเอาภาษาอังกฤษด้วย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าใครอยากดูนะครับก็ต้องอ่ากดไลค์ก่อนกดไลค์ยังครับและอย่าลืมกดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับและอย่าลืมเรียกคนมาดูให้เยอะๆเลยนะครับแล้วเรามาดูพร้อมกันว่าเฮ้ยมันมีอะไรอะไรยังไงอยากรู้เหลือเกินอ่า มาดูกัน <laughs> ไหน
เดี๋ยวไปเลย
ไหนนี่อะไรอ่ะแล้วเดี๋ยวใส่อะไรไปหรือเปล่า
ไม่เอา ไม่ใส่แก้ผ้าอยู่ไป
ไม่ได้ใส่อะไรด้วยทุกคน
ตูมันเขาไปถ่ายบ้าเหรอ
จากสตูต้าทักไปภาษาใต้หน่อย
ไปเอากางเกงมาใส่ก่อน
วัดดีน้องเศร้า น้อง
ไปเอากางเกงมาใส่ก่อน
ไม่ใส
ตัว่
ไม่ไหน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 โอ้ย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 
ไม่เห็นหรอกมันมีฟองอยู่
มันเป็นฟองเยอะเหรอมันมีฟองเยอะเหรอก็ล้วงเข้าไปดิ
ไปดีดีไปคุยดี
ไหนไหนไหนตรงไหนอ่ะเดี๋ยวจะหา งูให้เจอแล้วกันว่างูอยู่ตรงไหน
ไปคุยไปคุยดีก่อนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
ตัว
นี่อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ๊ย
ไปก่อนไปก่อน
นี่อะไรนี่โอ๊ย
มือ
มือเหรออ๋อจับมือแหมมือแข็งเชียว <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะแต่ว่าเธอมา พูลวิลล่าแบบนี้ทั้งทีอ่ะเธอจะมาอยู่แต่อ่างได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปลงสระดี เออไปลงสระดีกว่า
สาว อ่ะเดี๋ยวเขาตามไปไปคุยก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเขาตามไป
อ่ะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเขาไปรอที่สระนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพามาหาสระนะทุกคนเดี๋ยวเราไม่ให้เห็นห้องเยอะก่อนเดี๋ยวทุกคนจะไม่ดูคลิปเรา <laughs> เราจะนี่มาที่สระนะครับผมใครอยากดูคลิปที่ศรีพันวานะครับก็รอดูกันได้เลยครับไม่นานนะครับผมเดี๋ยวเราลงให้ดูแน่นอนครับผมก็ตอนนี้นี่เลยที่สระแบบสระส่วนตัวนะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าว่ายตอนกี่โมงก็ได้เออเวอร์ไหมแล้วเดี๋ยวเราชวนพี่บอสมาว่ายตรงนี้กันอีกนะครับผมมีระบบของจากุซี่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว มัน เปิดให้เดี๋ยวงัดเปิดให้ดูนะ เฮ้ยเอ้ยมีคน อะไร เวอร์อะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเขาเปิดจากุซี่
แล้ว
เอ้ยเธอไม่เอาเธอเธอ เนี่ยทุกคนดูมันนี่
เอาแล้ว
ไม่เอาอ้าวใส่กางเกงมาแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
ใส่กางเกงแล้วเหรอ
ใส่แล้วเอาใส่แล้ว
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคน อย่าลืมด้วยนะครับเอ่อ everyone
ไหน
เอ่อ must must like แล้วก็ and share เอ่อ ให้เรา <laughs> for me
เห็นเขาไหม
นะ
เห็นเขาไหม
เห็นเขาไหมนี่ไงนี่
ไม่เห็นมืดมาก
ไหนวะ นี่ อ่ะเขาต้องนั่งต่ำๆ อ่าต่ำอย่างนี้อ่า
ล้างมือก่อนก็ได้มั้ง
ฮะ
ล้างมือก่อนก็ได้
เออ
มือเป็นฟอง
มือมีแต่โฟมอ่ะ อ่า โอเคขอล้างนี่ก่อนนะ
เอ้าให้ลงมาทำไมอ่ะ
ไม่ เขาขอนี่ก่อนแป๊บเดียว อ่ะ อ่ะทุกคน เดี๋ยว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 นะนัดอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับใจเย็นนะทุกคนระวังงูกัดเอ้ยใช่
มาอ่านตรงนี้ให้หน่อยขออ่านด้วย
ฮะ
นั่งนี้
เดี๋ยวนะอ่านด้วยเหรอ อ่า อ่าเป็นไงบ้างครับอันนี้ก็ เป็นระบบจากุซี่เลยเนาะแบบสระว่ายน้ำเนาะ
ใช่ นี่ไง
นี่ทุกคนเห็นไหมคือดี
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยดูในคลิป
เอ้ยลืมไปเลยตาย spoil หมดแล้วอะ ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเราจะลงคลิปสีพันวานในอีกไม่นานเกินรอเนาะ อย่าลืมรอดูได้เลยว่าคลิปสีพันวานเนี่ย นัดแอบบอกไว้เลยนะ ว่าดีมาก ปังมาก เลิศมาก <laughs> อ่ะก็อย่าลืมรอดูกันนะครับผมอ่ะมีอะไรจะฝากถึงคลิปที่จะลงไหม
ก็ ช่วยกันดูเยอะๆนะครับ
พี่นัทไม่ตอบอ่ะอ่ะงี้นะเดี๋ยวนะจะไล่ตอบมัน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 ละมันเร็วอ่ะทุกคนอ่ะขอโทษนะคะที่ไม่ได้ตอบทุกคนนะแต่คือมันเต็มมากอะ
เอาไม่อ่านนะ เอาไปข้างในดีกว่า
ทำไมอ่ะ หนาวเหรอ
เบื่อแล้ว
<laughs> เบื่อแล้ว
วันนี้ไปรางวัลเหรอ
คือ ในคลิปเดี๋ยวเราจะมีในคลิปเนาะคือในคลิปเราจะลงบ่อยมากนะครับก็รอดูในคลิปได้เลยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็สำหรับการไลฟ์สดในครั้งนี้เนาะก็อยากจะรู้ฮะ อย่าเพิ่งไป <laughs> อย่าเพิ่งไปมีการบอกอ้าวกลับมาลงอ่างแล้วงง ทุกคน
เดี๋ยวเพิ่งดิไม่มาแล้วไปเพิ่งมา
ฮะ เอ้าเพิ่งมาเหรอ
เออโป๊อยู่
อ่ะอ่ะ อ่ะโอ้กลับมานอนนอนเหมือนเดิมครับ
ไม่แล้วตอนตอนเนี้ย พกไข่เอาโผล่ออกมาเลยอะ
ไข่ไข่ไข่ ฮะ
ไข่ไก่
ไข่ไก่ เดี๋ยวก่อนในห้องไม่มีไข่ไก่ ไข่ไหน แล้ว <laughs> ทำคลิปพูดใต้ทั้งวันเฮ้ยคลิปพูดใต้โหได้เลยนัดก็อยากจะทำอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเอ่อ นัดพูดใต้ไม่ค่อยเก่งอะดิ ติดเรทที่นะแต่งตัวยั่วพี่บอสได้ไหมหนูอยากดู ถ้าหนูอยากดู หนูรอดูได้เลยครับผมเพราะว่าเรามีแน่นอนครับเพราะว่า ไม่บอกแล้วกัน <laughs> เนาะอยากดูคลิปอย่างที่หนูบอกเมื่อกี้ น้องจะได้ดูแน่นอนเลย นะครับอันนั้นคือวิธีของคนถือคลิปแบบเอ้ยถือกล้องแบบแบบขี้เกียจมากอ่ะดูตัวเองดินะอยู่
เราไปไลฟ์ในเฟซบุ๊กนะ
ดูดิอะ
เราไปไลฟ์ในเฟซบุ๊กบ้าง
เอาเหรอ เอางั้นเหรอ
ใช่ป่ะ
อันนี้จะ อีกแป๊บนึงก็ได้ก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากหาที่พักดีๆโอ้ยสวยๆแบบวิวแบบปังๆสุดปังอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมมาที่ศรีพันวากันนะครับบอกได้เลยว่าปังมากมากจนไม่รู้จะต้องพูดคำว่าอะไรแล้วนะครับอย่าลืมเอ่อ ถ้าอยากสนใจก็อย่าลืมมากันนะครับ <laughs> อยากฝากอะไรอีกไหมเธอ
ก็ ไม่ฝากแล้ว
เอา <laughs> ทำไมไม่ฝากพี่นัดหอมแก้มพี่บอสให้ดูหน่อยโอ้ยหอมแก้มอีกแล้วเหรอ <laughs> หอมแก้มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราดูในคลิปสิทุกคนมากกว่าหอมแก้มอีกนะ <laughs> ใช่ไหมเธอ อุ้ยสปอยไปเยอะแล้วว่ะ เนาะ อ่าต้องถือคลิปประมาณนี้นะคะเพราะว่าเอ่อไม่มีขาตั้งกล้องเนาะก็เลยต้องถือแบบนี้ครับ พี่นะ นี่ทุกคนอยากเห็นชุดนะเต็มๆไหมเดี๋ยวจะพาไปให้ดูนี่ <sighs> นี่ ดูในกระจกแล้วกันเอาในกระจกก็ไม่เห็น
ดูข้างหน้าดิไม่ต้อง
นี่เป็นไง นี่
ไปสั่งจากไหนเนี่ยตัวเล็กมาก
ตัวเล็กมาก เห็นไหมทุกคน
ชุดนอน ได้นอนไหมเนี่ย
ได้นอนชุดนอนต้องได้นอนดิ ใช่ไหมทุกคน ชุดนอนต้องนอนหลับทันที <laughs> ก็แต่ชุดนอนต้องหลับไม่ใช่ชุดนอนไม่หลับดีเออปังอ่ะเนาะปังมากเดี๋ยวคอยดูคลิปปังมากๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าตอนนี้สิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวเราจะ <laughs> นั่นเรจี้มาจากไหนนะ <laughs> เอาเป็นว่าเราขอตัว ไปไลฟ์สดใน Facebook บ้างดีกว่าเพราะว่าชาวชาว Facebook เนี่ยเขาก็อยากจะดูเราเหมือนกันนะครับใครอยากดูเราทั้งคู่อีกเข้ามาใน Facebook ครับแล้วก็ไปตอบคำถามกันในนั้นดีกว่าเพราะใน YouTube เนี่ยนั้นอ่านไม่ทันจริงๆขอโทษจริงๆที่อ่านไม่ทันคือมันอ่านยากมากอ่านไม่ทันเลยมันเร็วแบบเกินไปนะครับขอโทษจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Facebook ต่อดีกว่าครับบ๊ายบายบ๊ายบายเลยเธอ